สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวคาซัคสถาน หลังเกมวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกมไทยชนะคาซัคสถาน การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกม 2023 รอบ 8 ทีมสุดท้ายแมตช์แรก ทีมชาติไทยชนะทีมชาติคาซัคสถาน แมตช์ต่อไปทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติญี่ปุ่นในวันที่ 5 ตุลาคมเวลา 18 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย จากเพจสมาพันธ์วอลเลย์บอลคาซัคสถานและเอเชียก็มีชาวคาซัคสถานได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวคาซัคสถานท่านแรกครับ ทีมชาติคาซัคสถานเล่นได้เท่านี้ก็ดีแล้วเพราะอันดับโลกห่างกับทีมชาติไทยมาก ทีมชาติคาซัคสถานอันดับที่ 32 ส่วนทีมชาติไทยอันดับที่ 13 ยินดีกับทีมชาติไทยและเป็นกำลังใจให้ทีมชาติคาซัคสถานสู้ต่อไป ท่านต่อไปครับ ไม่เกินความคาดหมายสำหรับชัยชนะของทีมชาติไทยที่มีต่อทีมชาติคาซัคสถาน เป็นกำลังใจให้ผู้เล่นทีมชาติคาซัคสถานอย่าเพิ่งท้อนะ เพราะแมตช์ต่อไปกับทีมชาติไต้หวันโอกาสชนะมีสูงมาก ท่านต่อไปครับ ยินดีกับทีมชาติไทยยอมรับว่าทีมชาติไทยเหนือกว่าทีมชาติคาซัคสถานทุกด้าน เป็นกำลังใจให้ผู้เล่นทีมชาติคาซัคสถานทุกคน อย่าเอาความพ่ายแพ้ในแมตช์นี้มาบั่นทอนจิตใจเพราะพวกคุณต้องสู้ต่อในแมตช์หน้า ท่านต่อไปครับ แมตช์นี้ถึงแม้จะแพ้ทีมชาติไทยก็ไม่เป็นไรเพราะอันดับโลกมันห่างกันมาก แต่แมตช์ต่อไปกับทีมชาติไต้หวันรับรองทีมชาติคาซัคสถานจะต้องชนะแน่นอน ขอแค่อย่าประมาทโอกาสเข้ารอบต่อไปก็ยังมีเป็นกำลังใจให้นะ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ทีมชาติคาซัคสถานแพ้ทีมชาติไทยก็เพราะอันดับโลกมันห่างกันมาก เช่นกันทีมชาติคาซัคสถานจะชนะทีมชาติไต้หวันก็เพราะอันดับโลกมันห่างเหมือนกัน ทีมชาติคาซัคสถานอันดับที่ 32 ส่วนทีมชาติไต้หวันอันดับที่ 45 ท่านต่อไปครับ แพ้ก็ไม่เป็นไรยังเป็นกำลังใจให้ผู้เล่นทีมชาติคาซัคสถานเหมือนเดิม เส้นทางในเอเชียนเกมยังไม่ยุติต้องสู้ต่อ แมตช์ต่อไปกับทีมชาติไต้หวันถ้าชนะก็มีโอกาสลุ้นเข้ารอบสู้ๆนะเพื่อแฟนวอลเลย์บอลทั้งประเทศ ท่านต่อไปครับ ผู้เล่นทีมชาติคาซัคสถานทุกคนเล่นได้ดีแล้วไม่ต้องเสียใจกับผลการแข่งขัน เพราะทีมชาติไทยเป็นทีมอันดับ 3 ของเอเชียและอันดับ 13 ของโลก ขอให้มุ่งมั่นในแมตช์ต่อไปกับทีมชาติไต้หวัน ถ้าชนะก็มีลุ้นเข้ารอบ ท่านต่อไปครับ ยินดีกับทีมชาติไทยและเป็นกำลังใจให้ทีมชาติคาซัคสถาน ถึงแม้จะแพ้แต่ก็ไม่เป็นไรเข้าใจทั้งสองทีมศักยภาพมันต่างกัน แต่แมตช์ต่อไปทีมชาติคาซัคสถานระดับโลกเหนือกว่าทีมชาติไต้หวันมากต้องชนะแน่นอน ท่านต่อไปครับ ถึงแม้ผู้เล่นทีมชาติไทยจะมีความสูงเฉลี่ยน้อยกว่าผู้เล่นทีมชาติคาซัคสถาน แต่พวกเขาก็ใช้ความรวดเร็วคล่องแคล่วเล่นบอลเร็วได้ดีมาก ยินดีกับทีมชาติไทยและเป็นกำลังใจให้ทีมชาติคาซัคสถานสู้ต่อไป จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ไม่ใช่แค่บอลเร็วเท่านั้นบางจังหวะก็มีบอลหนักอีกด้วย เกมรุกหลากหลายส่วนเกมรับก็เหนียวแน่น ยอมรับทีมชาติไทยเหนือกว่าทีมชาติคาซัคสถานทุกด้าน คงต้องใช้เวลาอีกนานพอสมควรในการพัฒนา ท่านต่อไปครับ ทีมชาติคาซัคสถานต้องพัฒนาอีกมาก แมตช์นี้เห็นความแตกต่างชัดเจนกับทีมชาติไทย เก็บประสบการณ์และแก้ไขข้อผิดพลาดในแมตช์นี้เพื่อเอาไปใช้ในแมตช์ต่อไปกับทีมชาติไต้หวันสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้ ท่านต่อไปครับ แมตช์นี้ผู้เล่นทีมชาติไทยเล่นได้ดีกันทุกคน แมตช์ต่อไปกับทีมชาติญี่ปุ่นคิดว่าคงสู้กันถึง 5 เซตแน่นอนขอให้โชคดีนะ ส่วนผู้เล่นทีมชาติคาซัคสถานก็เป็นกำลังใจให้แมตช์ต่อไปกับทีมชาติไต้หวันขอให้สู้เต็มที่เพื่อชัยชนะ ท่านต่อไปครับ แมตช์นี้หวังแค่ได้เซตจากทีมชาติไทยเท่านั้น แต่แมตช์ต่อไปกับทีมชาติไต้หวันต้องได้ 3 แต้มเพื่อลุ้นเข้ารอบต่อไป คิดว่าผู้เล่นทีมชาติคาซัคสถานจะทำได้สู้นะจะรอเชียร์จากแฟนวอลเลย์บอลทั้งประเทศ ท่านต่อไปครับ ผู้เล่นทีมชาติไทยแต่ละคนศักยภาพใกล้เคียงกันมากแทบจะไม่มีความแตกต่าง นี่แหละคือคุณสมบัติของทีมที่จะเป็นทีมชั้นนำของโลก หวังว่าอนาคตทีมชาติคาซัคสถานจะพัฒนาไปให้ถึงจุดนี้นะ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า การเปลี่ยนตัวผู้เล่นของทีมชาติไทยในแต่ละครั้งสร้างความหนักใจให้กับทีมชาติคาซัคสถานมาก ทีมชาติไทยสามารถปรับเกมรุกและเกมรับได้หลากหลายรูปแบบ เพราะมีผู้เล่นที่มีศักยภาพใกล้เคียงกัน ท่านต่อไปครับ ก่อนหน้านี้เกือบ 20 กว่าปีทีมชาติคาซัคสถานกับทีมชาติไทยไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่ในช่วง 10 กว่าปีที่ผ่านมานี้ทีมชาติไทยพัฒนาเร็วมาก เร็วจนทีมชาติคาซัคสถานตามไม่ทันกลายเป็นทีมต่างชั้นกันไปเลย ท่านต่อไปครับ ยินดีกับผู้เล่นทีมชาติไทยกับชัยชนะในแมตช์นี้ ส่วนผู้เล่นทีมชาติคาซัคสถานก็ยังเป็นกำลังใจให้และเชียร์เหมือนเดิม ยังมีอีกหลายแมตช์ให้สู้ต่อโดยเฉพาะแมตช์ต่อไปกับทีมชาติไต้หวันต้องชนะเท่านั้นเพื่อลุ้นเข้ารอบ ท่านต่อไปครับ ความพ่ายแพ้ต่อทีมชาติไทยในแมตช์นี้ทีมชาติคาซัคสถานไม่ได้เสียหายอะไรมากนัก เพราะศักยภาพของทีมชาติคาซัคสถานเป็นรองทีมชาติไทยทุกด้าน แต่แมตช์ต่อไปกับทีมชาติไต้หวันต้องชนะเพราะศักยภาพเหนือกว่า ท่านต่อไปครับสำหรับรายการเอเชียนเกม ทีมชาติคาซัคสถานทำผลงานดีที่สุดได้เหรียญทองแดงเมื่อปี 2010 ที่ประเทศจีนนี่แหละ ไม่รู้ว่าเอเชียนเกมที่ประเทศจีนครั้งนี้ทีมชาติคาซัคสถานจะสร้างประวัติศาสตร์ได้อีกหรือไม่ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ถ้าอยากจะสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้ง แมตช์ต่อไปกับทีมชาติไต้หวันต้องชนะเท่านั้นเพื่อลุ้นให้ได้เข้ารอบต่อไป เสียดายที่ต้องมาเจอกับทีมชาติไทยซะก่อน ถ้าเจอกับทีมที่อยู่ระดับเดียวกันทางจะสะดวกมากกว่านี้ ท่านต่อไปครับ แมตช์นี้ผู้เล่นทีมชาติคาซัคสถานทุกคนเล่นได้ดีแล้ว แต่การเจอกับทีมชาติไทยที่อันดับโลกห่างกัน 19 อันดับโอกาสที่ทีมชาติคาซัคสถานจะชนะทีมชาติไทยมีน้อยมาก แต่ผู้เล่นทีมชาติคาซัคสถานทุกคนก็สู้เต็มที่อย่างสมศักดิ์ศรี ท่านต่อไปครับ ฝากถึงผู้เล่นทีมชาติคาซัคสถานทุกคนอย่าให้ความพ่ายแพ้ในแมตช์นี้ทำให้หมดกำลังใจและเสียสมาธิ เพราะแมตช์ต่อไปกับทีมชาติไต้หวันมันมีความหมายกับทีมชาติคาซัคสถานมาก ถ้าชนะก็มีลุ้นได้ไปต่อสู้ๆนะรอเชียร์อยู่ ท่านต่อไปครับ โยนความพ่ายแพ้ในแมตช์นี้ทิ้งไป แต่เก็บเอาความผิดพลาดมาแก้ไขปรับปรุงเพื่อสู้ในแมตช์ต่อไปกับทีมชาติไต้หวัน ถ้ายังอยากอยู่ในเส้นทางเอเชียนเกมก็ต้องชนะเท่านั้นสู้ๆนะผู้เล่นทีมชาติคาซัคสถานเป็นกำลังใจให้ ท่านต่อไปครับ จะบอกว่าผู้เล่นทีมชาติคาซัคสถานเล่นไม่ดีก็ไม่ใช่เพราะเล่นเต็มที่แล้ว แต่เป็นเพราะผู้เล่นทีมชาติไทยแข็งแกร่งและมีศักยภาพเหนือกว่าผู้เล่นทีมชาติคาซัคสถานมาก ซึ่งมันต้องใช้เวลาในการพัฒนาและสั่งสมประสบการณ์ ทัศนคติของชาวคาซัคสถานท่านสุดท้ายครับ ยอมรับทีมชาติไทยแข็งแกร่งเกินไปสำหรับทีมชาติคาซัคสถาน ผู้เล่นทีมชาติไทยมีประสบการณ์กับทัวร์นาเมนต์ระดับโลกมากมาย ซึ่งต่างจากผู้เล่นทีมชาติคาซัคสถานที่มีประสบการณ์แค่ลีกในประเทศเท่านั้น นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวคาซัคสถาน ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ